ความเดิมจากตอนที่แล้วนั้นน่ะ
น่าจะเป็นผ้าอะไรไม่รู้เนี่ย
อ้าว นี่มึงไม่รู้เหรอ ก็
หุ่นยนต์แบบไม่เกรงใจใครเตรียมตัวตายไว้ดีซะโดนปืนไฟไปแดกฮิฮิวเป็นยังไง
ไม่อยากจะเชื่อเลย ไม่อยากจะเชื่อ เฮ้ย วันนี้ต้องไปอันนั่นอีกแล้ว ไม่อยากจะเชื่อเลยว่ามันจะเกิดเรื่องนี้ขึ้น งั้นฉันต้องไปแล้วล่ะบ๊ายบายเอานะโมตัสสะภะคะวะโต
เป็นอะไรเหรอเพื่อน ทำไมถึงทำหน้าแบบนั้น เฮ้ยตอบกูมาดิ มึงเป็นอะไรกูถามหน่อย เฮ้ยเป็นอะไรกูถามมึง
พอดีหุ่นยนต์ฉันน่ะมันถูกทำลายโอ้ไอพวกลูก
แล้วว่าแต่นายจะไปตกปลากับฉันไหมถ้าเกิดนายอยาก
ได้เดี๋ยวฉันจะไปเอง โอเค จะไปด้วยกันเหรอ โอเคได้เดี๋ยวฉันไป แล้วแต่เราจะนั่งเรืออะไรเหรอ ฉันไม่รู้เลยว่าเราจะนั่งเรืออะไร โอเคงั้นฉันไปก่อนนะบ๊ายบายเอ้ย ฮึ ฮึหายตัว
เนี่ยกูก็ไปเหมือนกัน นั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่งทำไมกูรู้สึกมันก็จะตายเลยวะ น่าจะไม่มีอะไรแปลกๆนะ
ฉันยังไม่ได้ปลาสักตัวนึงเลยนะเพื่อนแล้วแต่เราจะหาปลายังไงดีอะฉันยังไม่รู้
ฉันก็ยังไม่ได้ปลาสักตัวนึงเหมือนกันนะเพื่อน แล้วว่าแต่เราจะหาปลาจากที่ไหนดีอ่ะ ฉันยังไม่รู้
ฉันก็ไม่รู้เหมือน
ฮะ เฮ้ยเดี๋ยว เอะอะไร โอ้ไม่นะนั่นมันสัตว์ประหลาดนี่หว่า เฮ้ยเพื่อน มึงเห็นอะไรไหม
อะไรนะเพื่อนเอาไหนไหนไหนสัตว์ประหลาดไหนสัตว์ประหลาดไหน
ตรงนั้นไงสัตว์
ไหนวะไม่เห็นมีเลยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะน่ะ
ประหลาดยักษ์ไงเพื่อน เราจะหนียังไง ตัวฉันต้องไปแล้วล่ะ บ๊ายบายเพื่อน ไปแล้วจ้า
เฮ้ยเดี๋ยวฉันไปด้วยไปแล้ว หนีแล้วเพื่อนหนีแล้วหนีแล้วเราอาจจะตายก็ได้
ฉันว่าฉันต้องไปแล้วล่ะไอ้เหี้ยเราต้องไป
หุ่นยนต์ซ่อมเสร็จแล้วถึงเวลาตาย นี่มันตัวอะไรเนี่ยอย่าทำฉันเลยนะ เจ็บนะเว้ยวิตัวแม่งอะไรเนี่ยอย่ากินฉัน
เข้าเรือแล้วเตรียมตัวยิงยิงเลย
ติดตามตอนต่อไป